สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็มีรถสวยๆมานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านกัน1คันนะครับวันนี้เราอยู่กับคันด้านหลังผมนะ BMW 220i Gran Coupe M Sport Model F44 ครับคันนี้เป็นรถปีโมเดล 2021 จดทะเบียน 2022 ครับผมเลขไมล์ใช้ไม่เยอะครับเพียงแค่ 100,000 กับ 900 กิโลเท่านั้นเองแล้วก็ประวัติสวยๆครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะทางใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าเหมือนได้รถใหม่จริงๆนะครับผมอุปกรณ์ก็ครบหมดเลยนะคู่มือการใช้มีกุญแจมี2ดอกนะครับประวัติของเจ้าของเดิมนี่บอกเลยว่าใสๆกริบๆนะครับผมเพราะเป็นรถเจ้าของเดียวด้วยนะแล้วที่สำคัญนะผมราคาณตอนนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าค่าตัวของเพียงแค่ 1,179,000 บาทเท่านั้น ตอนป้ายแดงเจ้ารุ่นนี้นะฮะ 2,190,000 ซึ่งปัจจุบันนี้เพื่อนๆประหยัดกว่าตอนป้ายแดงไป 1 ล้านบาทนะฮะใครที่ตอนนั้นเล็งๆอยู่นะตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เพื่อนๆจะได้ครอบครอง 220i Gran Coupe M Sport คันนี้ในราคาเพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นและได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลาครับไปตามชมกันดีกว่าว่าคันนี้สภาพสวยแค่ไหนนะครับผมเป็นอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ เรามาดูนะครับผมในส่วนของสภาพคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สวยสภาพใหม่มากๆอันนี้คือต้องบอกว่าเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะก็ประมาณ2สัปดาห์3สัปดาห์ประมาณนี้นะครับผมโดยเจ้า 220i คันนี้นะเป็นรถสีขาวซึ่งมันมีความเท่มากได้ชุดแต่ง M Aero แบบนี้นะครับไฟหน้า LED สวยๆแบบนี้เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆมันจะไม่เหมือนซีรีส์3และก็จะไม่เหมือนกับซีรีส์อื่นนะฮะเพราะว่าด้วยรูปทรงที่เขาเป็นตัว Gran Coupe นะครับผมมันจะมีความเป็นแบบสปอร์ตนะฮะเนี่ยดูดิดีไซน์ของเขาหน้าตานะครับก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมนะโดยด้านหน้าของเขานะผมก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running มี Park Sensor ทั้งด้านหน้าด้านหลังมีไฟตัดหมอก LED นะฮะกันชนหน้าเป็นดีไซน์ M Aerodynamic นะครับก็จะมีตัวจัดสรรอากาศตัวรีดอากาศช่องดักลมนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะมันจะมีความสวยเฉพาะตัวลงตัวมากเส้นสายฝากระโปรงนะครับมันก็จะมีความเป็นลู่ลมนะฮะทำให้ ลมที่ปะทะด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่ปะทะเยอะเกินไปจนทำให้กินน้ำมันนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ดูสีสันเพื่อน สีของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะ คันนี้เนี่ยคือเป็นรถที่ใสมากๆนะครับใครที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีจริงๆนะทีนี้เรามาดูที่ตัวล้อครับล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อ 5 ก้านคู่ขนาด 18 นิ้วนะครับตอนนี้เนี่ยที่ใส่ยางอยู่นะเป็นยางปี 2024 นะครับยางปีก็ยังไม่ลึกมากนะครับผมแต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับตัวยางที่ใส่มาเนี่ยเป็นยางจีนครับนะเป็นยางจีนถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละแต่ว่าอายุการใช้งานความนุ่มของเนื้อยางอาจจะสู้ยางไทยไม่ได้อันนี้พูดกันตามตรงนะก็คือหมายความว่าอะไร อายุการใช้งานมันจะสั้นกว่าปกติยางไทยใช้2ปีครึ่ง3ปีใช่ไหมครับหรือว่าฝืนใช้อีกนิดหน่อยก็ยังพอไหวแต่พอมันเป็นยางจีนเนี่ยเพื่อนปีหนึ่งปีครึ่ง2ปีเนี่ยมันก็เริ่มจะสึกหรอเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็บอกให้เป็นข้อมูลนะครับส่วนตัวระบบเบรกเป็นดิส4ล้อนะครับและคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า 220i เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะเพื่อนไม่ใช่ขับเคลื่อนล้อหลังนะขับล้อหน้านะครับก็อาจจะมีถ้าขับเร็วๆหน่อยอาจจะมีอาการหน้าดื้อบ้างแต่ก็ไม่ต้องห่วงเขามาพร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับผมมันก็จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวการขับขี่ให้มีความ smooth ลื่นไหลมากขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาดูมุมกว้างของเจ้ารถยนต์คันนี้ครับ โดยเจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยเป็น Gran Coupe ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากตัวซีดานนั่นก็คือตัวหลังคานะครับผม ตัวหลังคาตรงนี้เนี่ย นะให้ดูตรงนี้หลังคาตรงนี้นะฮะมันจะมีความ slope ลงครับ เห็นไหมมันจะเหมือนรถ2ประตูแต่มันก็ไม่ใช่2ประตูเพราะมันเป็น4ประตูนะครับผมนะทำให้พื้นที่การนั่งโดยสารเบาะด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งของโมเดลนี้แต่เรื่องของดีไซน์บอกเลยว่าไม่เป็น2รองใครนะครับและอีกเรื่องหนึ่งตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับ กระจกประตูแบบ frameless นะมันก็จะไม่มีขอบครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูครับ เห็นไหม กระจกประตูมันจะไม่มีขอบมันเป็นแบบ frameless เหมือนรถคูเป้ฮะเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปเลยนะผมข้อดีคือมันมีความเท่ในตัวมีความแบบถูสวยหรูเวลาเปิดประตูโชว์ใครเนี่ยมันดูเท่ครับแต่ว่า เรื่องของการเก็บเสียงการขับขี่นะครับเวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยเสียงลมจะมีเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารบ้างนะครับผมอันนี้คือเรื่องปกติของกระจกที่เป็น frameless นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบ dual layer นะครับ มันจะเป็น layer เดียวนั่นหมายความว่าเสียงลมอะไรมีเล็ดลอดเข้าไปแน่นอนอยู่แล้วอันนี้คือเป็นข้อมูลที่คนขายเขาไม่ค่อยพูดกันนะครับอันนี้ผมก็บอกให้ฟังนะเพราะว่าผมก็ไปลองมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมและส่วนด้านบนนะครับก็จะมีหลังคาที่เป็น panoramic glass roof เป็นหลังคากระจกนะครับผมเสาอากาศเป็นทรงครีบฉลาม นะดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับทีนี้ถัดมานะครับผมในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะ ด้านท้ายของเขามาพร้อมกับไฟท้าย LED ครับ ซึ่งไฟท้ายของเขาเนี่ยนะก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ที่ต้องบอกว่า เป็นดีไซน์ 3 มิติ เวลาเราเปิดไฟเพื่อนๆ ตัวหลอดไฟนะฮะมันจะมีความเป็นมิตินะครับผมทำให้มีความคมชัด มีความเด่นชัดเวลากลางคืน สวยมากครับ สวยมากเป็นรูปทรงตัว L นะครับผมเนี่ยเป็นรูปทรงตัว L แบบนี้นะครับจะมีความสวยลงตัวมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของไฟถอยจะเป็นไฟสีขาวๆอยู่ด้านหลังนะโลโก้สัญลักษณ์ 220i มีนะครับกันชนด้านท้ายเป็น M Aero นะผมก็จะมาพร้อมกับปลายท่อคู่ แล้วก็ชายด้านล่างตรงเนี้ยนะที่เป็นส่วนของ diffuser เนี่ยนะก็จะเป็นสีเทาๆ ไม่ใช่สีดำนะ เป็นสีเทาๆ แบบนี้ ก็จะมีความลงตัว Park Sensor มีให้รอบคัน เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบ Park Assist ก็คือระบบช่วยถอยเข้าซองนั่นเอง เขาจะค้นหาช่องจอด แล้วเราก็กดยืนยันเขาจะหักพวงมาลัยของเขาเอง แล้วก็มีระบบ Reverse Reverse คืออะไร อธิบายง่ายๆ เวลาเพื่อนๆ เข้าในซอยแคบๆ แล้วเพื่อนๆ ไม่มั่นใจว่าข้างหน้าเนี่ยเวลาเราเดินหน้าไปจะครูดไหม จะชนไหม เราสามารถ reverse ได้ในระยะ 50 เมตรนะครับ ตัวรถจะถอยหลังกลับในทางเดิมที่เพื่อนๆ ขับเข้ามา รับรองว่าไม่มีครูดแน่นอน เพราะว่าอะไร ทางเดิมที่เพื่อนๆ ขับเข้ามา มันไม่ครูดไงนะฮะเขาก็ถอยกลับทางเดิมให้ในระยะ 50 เมตร ถ้าเกินกว่านี้ก็จะหลุดระบบนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมใครที่ขับรถไม่แข็งขับรถไม่เก่งช่วยได้นะครับผมนะตัวฝาท้ายครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบธรรมดาครับ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมซึ่งในรุ่นนี้ที่ขายกันต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ มี kick sensor ให้ แต่ในประเทศไทยคันนี้เป็น CKD ครับ ผลิตในประเทศไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะส่วนพื้นที่การวางของบอกเลยว่าคันนี้วางของได้เยอะครับ ถึงรถมันจะเล็กนะดูเล็กๆ ดูกระทัดรัด แต่ว่าพื้นที่การขนของมีให้เหลือเฟือมากๆ วางกระเป๋าได้นะครับ วางกระเป๋าเดินทาง วางกระเป๋าเป้สบายๆนะครับผม แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยฮะสามารถพับได้ด้วยนะครับผมเขาจะมีส่วนของสลักล็อกนะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับ เอาไว้ให้เราดึงนะครับผมแล้วก็ดันของเข้าไปได้ เพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใส่มาให้ในรถยนต์คันนี้นะครับนะปิดฝากระโปรงใช้มือนะครับ ก็ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เรื่องสีเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมภายนอกนี่คือเรียบร้อยมากๆ เรามาดูกันต่อที่ภายใน เปิดประตูนะครับ นี่ฮะ เปิดประตูมาเราก็จะเจอกับตัวเบาะที่เป็นเบาะสีแดงสวยเลยนะ นี่เป็นเบาะสีแดงสวยๆแบบนี้แล้วดูสภาพเบาะใหม่มาก นะสภาพเบาะนี่แบบใหม่ๆเลยนะ ดูสิใหม่ขนาดไหนดูไม่มีรอยยับเลยฮะ ไม่มีรอยยับรอยย่นเลยเพื่อนอันนี้คือรถใช้งานมัน 100,900 กิโลนะ ดูดิ ไม่มีแบบรอยถลอกอะไรเลยนะตรงพลาสติกต่างๆนะครับผมตัว scuff plate นะ ตัว scuff plate เนี่ยฮะเห็นไหม รอยถลอกนี่น้อยมากๆน้อยเลยนะครับผมที่เป็นโลโก้ M เนี่ยฮะตรงเนี้ย คือแบบถูเจ้าของก็ดูแลดีมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันตัวเบาะนะครับก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าใช่ไหมมีที่ดันหลังปรับพนักพิงปรับกระดกหน้ากระดกหลังมี memory จดจำตำแหน่งให้ผู้ขับขี่2ท่านนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับตัวแผงประตูเนี่ยฮะบุหนังสีแดงนะครับผมเป็นที่เท้าแขนวางแขนแล้วก็มีไฟ ambient นะครับตกแต่งมาตรงขอบประตูตรงนี้ ซึ่งดีไซน์ ambient light ของคันนี้เนี่ยมันจะมีความสปอร์ตซิ่งมากๆนะ ให้ดูแบบนี้สวยมากนะครับผมเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง premium sound ทั่วไปนะครับไม่ได้เป็นเครื่องเสียงแบรนด์อะไรนะเป็นเครื่องเสียงพรีเมียมเฉยๆเป็นระบบ Surround Studio นะฮะเสียงเพราะครับคันนี้ ทีนี้เรามาดูที่พวงมาลัยครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย M 3 ก้านนะครับผมก็จะมีในส่วนของปุ่มควบคุมเครื่องเสียงรับสายระบบควบคุมความเร็วนะครับผมแล้วก็มีระบบช่วยเบรกนะระบบควบคุมความเร็ว with braking นะครับก็คือจะเป็นระบบช่วยเสริมแรงเบรกแล้วก็เบรกในกรณีฉุกเฉินจริงๆนะครับก็จะมีมาให้ตรงนี้นะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังครับจับสัมผัสดีมากๆแต่เสียดายอย่างหนึ่งซึ่งใน 220i ที่เป็น CKD หรือว่าประกอบในประเทศเนี่ย ไม่มี paddle shift โหน่าเสียดายจริงๆนะครับ paddle shift ไม่มีแต่ไม่เป็นไรการขับขี่สนุกสนานเพราะว่าเกียร์ของเขาเป็น Steptronic เราสามารถ change เกียร์ผ่านตัวคันเกียร์ที่คอนโซลกลางได้ครับแต่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่า paddle shift เท่านั้นเองนะในส่วนของระบบเปิดไฟนะเป็นระบบออโต้ครับ ระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมมีไฟตัดหมอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะมีไฟ parking ด้วยนะไฟ park ก็เอาไว้จอดข้างทางนั่นเองนะครับ นี่คือ สภาพในภาพรวมของเข้าคันนี้นะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมในส่วนของเครื่องเสียงของเขา นี่เข้ามาในรถนะครับผมเวลาสตาร์ทเนี่ยปุ่มสตาร์ทจะอยู่ที่คอนโซลกลางตรงเกียร์ตรงนี้นะผมกดปุ่มตรงนี้ฮะ รถก็จะสตาร์ทติดขึ้นมานะครับผมทีนี้หน้าปัดนะครับผมของรถยนต์คันนี้เนี่ยมันจะเป็นดิจิตอลเป็นหน้าจอเลยนะครับผมเป็นหน้าจอเลยแบบนี้นะครับเป็น display นะก็จะบอกข้อมูลต่างๆนะผมวัดรอบวัดความเร็วระยะเชื้อเพลิงระยะทางโหมดการขับขี่นะครับหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนฟังก์ชันหน้าจอตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมว่าอยากจะให้เขาแสดงเป็นฟังก์ชันไหนตอนนี้แสดงเป็นฟังก์ชัน navigation อยู่นะหรือว่าระบบแผนที่นั่นเองเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนวิทยุจากพวงมาลัยก็ได้เลยนะครับก็จะมีแสดงสถานะขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้เรานะครับผมมาดูคอนโซลกลางนะผมคันนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ Connected Drive เวอร์ชันใหม่ละเป็นภาษาไทยนะครับผมการใช้งานไม่ยากนะครับผมการใช้งานไม่ยากเลยคือเราสามารถที่จะเข้าไปนะครับดูข้อมูลต่างๆได้นะครับผมอย่างตอนแรกที่ผมได้สอนไปเมื่อครั้งที่แล้วในรุ่น X3 ซึ่งตอนนั้นยังเป็น Connected Drive เวอร์ชันเก่าเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยเราก็มาดูในส่วนของสถานะรถยนต์ครับ เข้ามาที่กำหนดการเข้าบริการนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ประวัติการรับบริการครับ เราก็สามารถที่จะดูได้แล้วว่าคันนี้ประวัติเป็นยังไงเข้าไปทำอะไรบ้าง แล้วเป็นภาษาไทยอ่านง่ายมากนะครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยฮะเข้าไปที่เลขไมล์ 81,912 กิโลเมื่อวันที่ 27 เดือน 6 ปีที่แล้วของ2024 เข้าไปทำเกี่ยวกับน้ำมันเบรกครับนะหรือว่าเราจะดูข้อมูลย้อนกลับนะครับผมนี่ วันที่ 16 เดือน 10 ปี 23 ระยะทางที่ 61,000 เข้าไปทำอะไรบ้าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ตรวจเช็คระบบรถยนต์นะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ว่าประวัติการเข้าสู่ของเจ้าของเดิมเขาเป็นอย่างไรนะ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า คันนี้เนี่ย Apple CarPlay เนี่ยเขารองรับแบบไร้สายด้วย ไม่ธรรมดานะครับผม BM กับ Apple เขาจับมือกันนะ ตอนช่วงแรก ๆ เลยทำ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ครับใครที่ใช้ iOS บอกเลยว่ายิ้มกรุบกริบแน่นอน ไม่ต้องต่อสายเท่มากๆนะครับผมนี่คือในส่วนของเครื่องเสียงของเขา ลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศครับ ซึ่งหน้าจอจะมีขนาดเล็กซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอใหญ่เพียงแค่เราดูข้อมูลอุณหภูมินะฮะทิศทางลม แรงลมนะ AC เปิดไหมแค่นี้เราก็รู้แล้วในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศ ลงมาก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับผมนะ เป็นปุ่มเกี่ยวกับเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้ มี wireless charge นะครับผมสามารถชาร์จมือถือไร้สายได้ มีช่อง USB ไว้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่น มี outlet 1ช่องที่วางแก้วน้ำนู่นนี่นั่นครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานปกตินะ ในส่วนของเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ Dual Clutch 7 Speed นะครับผมก็จะมีคันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี controller นะครับผมสามารถควบคุมในส่วนของข้อมูลหน้าจอได้ แต่ว่าเราสามารถสัมผัสผ่านหน้าจอได้นะ ถ้าเราไม่ถนัด controller ตรงนี้นะฮะควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว traction control มีมาให้ park sensor มีมาให้นะครับ ระบบ idle start stop สามารถปิดได้ โหมดการขับขี่มีให้เลือก 3 โหมด Sport Comfort Eco Pro นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบหมดทุกสิ่งอย่างที่เพื่อนๆต้องการเลยนะ แล้วคันนี้นะครับผมเป็นรถศูนย์แน่นอนนะครับเพื่อนๆก็จะได้กล้องบันทึกเหตุการณ์แบบนี้นะครับนี่ อุ้ยย้อนแสงมองไม่เห็นเลยนะ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับผมมาให้ดูด้านหลังนะด้านหลังจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นนะก็จะมีบันทึกเหตุการณ์ไว้นะผมเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเราสามารถที่จะเอาเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเจ้าเครื่องเสียงตัวนี้นะผมเขาจะประสานงานกับตัว Connected Drive ซึ่งเวลาเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเกิดขับไปชนตุ้มสมมุตินะไม่ได้อยากให้คนชนนะแต่ว่ามันเป็นระบบของเขานะฮะอธิบายให้ฟัง ขับไปเกิดอุบัติเหตุปุ้มขึ้นมารถมีการกระแทกแรงๆนะครับผมเขาจะมี Emergency Call เข้าศูนย์บริการ BMW เพื่อ ให้ทางศูนย์ BM เนี่ยเขาโทรกลับมาที่ตัวรถนะครับผมเพื่อสอบถามว่าเราเป็นอะไรมากไหมถ้าสมมุติว่าเราไม่มีการตอบรับหรือว่าเราไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้เนี่ยเขาจะเรียกรถกู้ภัยมาที่ตำแหน่งของเราทันทีเนี่ยถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆของ BMW นะฮะคันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมนะแล้วก็การตกแต่ง นะครับก็จะมีไฟ ambient แบบนี้เปลี่ยนสีได้นะ ใครไม่ชอบสีน้ำเงินแบบนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วดูสภาพเบาะคนนั่งข้างคนขับยังใหม่คนนั่งข้างบอกเลยว่าใหม่มาก นะฮะใหม่มากดูดิ ไม่มียับไม่มีแตกลายไม่มีแบบรอยถลอกเลยเพื่อนดูโอ้โหใหม่จริงๆนะ นะครับก็ ประมาณนี้ นะในส่วนของเบาะนั่งโดยสารด้านหน้านะครับทีนี้เรา ดูเบาะด้านหลังฮะ นี่ ในส่วนของด้านท้ายของ 220i นะครับผมเขาจะมาพร้อมกับช่องแอร์นะครับผมช่วยกระจายแรงลมให้กับผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะทำให้มันไม่ต้องรอความเย็นนะครับก็จะเย็นเร็วทันใจมีช่องชาร์จไฟ USB Type C 2 ช่องนะครับมีไฟส่องเท้าแบบนี้นะฮะนี่ไฟส่องเท้านะครับผมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยอย่างที่บอก ตัวเบาะของคันนี้เนี่ยถามว่านั่งสบายนั่งสบายนะเพราะว่าเขาออกแบบมาให้มีความ firm ของเนื้อเบาะนะครับผมแต่ก็ไม่ได้กระด้างนะทีนี้มันจะมีเรื่องของศีรษะผู้นั่งโดยสารนะครับผมเพราะว่าหลังคามัน slope ลงมาแบบนี้นะเมื่อเรานั่งโดยสารเนี่ย หัวจะติดถ้าเป็นคนตัวสูงนะครับแต่ถ้าเป็นคนตัวทั่วไปเนี่ย155 160ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยพื้นที่ศีรษะนะครับผมมันก็จะมีให้เล็กน้อยคนสูงๆก็อาจจะคอย่นบ้างแล้วก็มีหลังคา panoramic glass roof แบบนี้นะครับก็เพิ่มความหรูหราให้กับภายในห้องโดยสารได้อย่างดีเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ตัวรถภายใน ใหม่ไหม ผมถามคำเดียวว่าคันนี้ใหม่ไหมถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราไปดูกันส่วนของห้องเครื่องนะครับ ดึง2ทีนะครับผม ก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะครับเพียงแค่เราดึง2ทีแบบนี้ เราก็มาดูห้องเครื่องของเขานี่นะฮะ นี่ห้องเครื่องใหม่กริปบอกเลยแห้งๆนะครับผมคันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Twin Power Turbo 192 แรงม้า แรงบิด 280 นิวตันเมตรนะ แล้วก็ใช้ระบบขับเคลื่อนเป็นเกียร์ Dual Clutch 7 Speed นะครับผมเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ BMW โมเดลนี้ F44 220i เนี่ยเป็นรถขับหน้าครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ การขับขี่เนี่ยใครที่ขับรถซีรีส์3ซีรีส์5มาก่อนมาขับซีรีส์2เนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นขับหน้าไง เพราะว่าซีรีส์3ซีรีส์5มันขับหลังนะครับผม แล้วก็เข้ามาพร้อมกับในส่วนของ Twin Power Turbo การขับขี่การเร่ง บอกเลยว่าไม่เป็น 2 รองใครขับดีมากๆ แล้วช่วงล่าง M นะคันนี้ ได้ช่วงล่าง M Sport นะจะมีความกระชับมีความ firm นะครับ ใครที่ชื่นชอบการขับขี่รถเนี่ยนะบอกเลยว่าจะชอบ แต่ถ้าไม่ชอบชอบความนุ่มนวลอาจจะรู้สึกว่ามันกระด้างเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอยากให้มาลองขับดูก่อนนะมาลองขับมาลองดูคันจริงก่อนนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะคันนี้ดูดิใหม่กริบเลยอะ ใหม่มากนะครับ ก็อยากให้เพื่อนมาชมคันจริงนะ นี่ ก็ฝากไว้1คันนะครับผมสำหรับ BMW 220i คันนี้นะเพื่อนๆท่านไหนที่มีใครสอบถามเข้ามา หรือว่ากำลังตามหารถนะครับไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับราคาเพียงแค่ 1,179,000 บาท รถปี 2021 จด 2022 เลขไมล์ 100,900 กิโล ประวัติสวยๆ อุปกรณ์ครบๆ เหมือนรถใหม่เลยคันนี้ ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้ 1 คันนะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ จะได้มียอด Subscribe สูงขึ้นมาสักทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ 180,000 กว่าเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับ ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ